MR.DRIVER ครับ วันนี้ก็ อยู่ที่เชียงรายนะครับ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปเที่ยวชมงานนะครับ เชียงรายดอกไม้งามนะครับ ครั้งที่ 17 นะครับ ของจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ที่นี่ก็จัดที่ สวนตุงและโคมเชียงรายนะครับของจะเป็นของเทศบาลนครเชียงรายนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ วันที่ 26 ธันวา 63 ถึง 10 มกรา64 นะครับ นี่ครับ เชียงรายดอกไม้งามนะครับ ครั้งที่ 17 นะครับ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ เข้าไปในงานนะครับ ไปชม ดอกไม้ที่สวยกันดีกว่าครับ ไปครับ ก็โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ทางเข้างานแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็คือ สวนตุงและโคมนครเชียงรายนะครับ ตรงนี้ครับคือทางเข้างานนะครับ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็น จุดเช็คอินวัดไข้นะครับ ตรงนั้นนะครับทางเข้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปทางนั้นนะครับ งานดอกไม้สวนตุงนี่จะมีอยู่สองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นงาน ที่มีดอกไม้นะครับ ทางนี้แล้วก็ทางโน้นจะเป็นโซนอาหารนะครับ ทางโน้นนะครับโซนอาหารจะอยู่ตรงข้ามกันนะครับ ครับทางโน้นเป็นโซนอาหารนะครับ โอเคครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปในบริเวณงานนะครับผม เดี๋ยวต้องข้ามถนน นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านในนะครับ ด้านในตอนนี้ ผมยังไม่ได้เข้าไปในบริเวณงานนะครับ เดี๋ยว เราเข้าไปเลยกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ต้องสวมหน้ากากนะครับ สวมหน้ากาก 100% เลยนะครับ ผ่านจุดคัดกรองตรงนี้นะครับผม โอเคครับ แล้วก็ ผ่านจุดคัดกรองตรงนี้มาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เข้ามาก็เจอเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นลานนะครับสำหรับ ถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ เดินมาทางนี้ก่อนครับ ชมไปเรื่อยๆครับ อันนี้คือกุหลาบพันปี นี่ฮะกุหลาบพันปีนะครับ ตรงนี้ สวยงามครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเบญจมาศนะครับ เบญจมาศ ปอมปอน แบบนี้นะครับ เดินไปเรื่อยๆครับ ชมไปเรื่อยๆครับ เพราะว่ามันก็ เนื้อที่ประมาณสัก2 ไร่นะครับ เนี่ย ก็มีเป็น รูปปั้นนะครับ สวยงามครับช่วงเช้าๆอย่างนี้จะไม่ค่อยมี คนเดินนะครับ สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปก็ เหมาะเลยครับ กุหลาบพันปีนะครับ อันนี้ก็ คือ เราเข้ามาอยู่ในบริเวณงานแล้วนะครับ งาน นี่ครับ เสียงจะอู้อี้เลยนะครับเพราะว่าต้องใส่หน้ากากนะครับ นี่ครับเขาจะประกาศตลอดว่า ขอความร่วมมือในการใส่หน้ากากนะครับ สวยงามครับ ช่วงนี้ก็ งานดอกไม้เชียงรายนี่จะจัดอยู่ที่สองที่นะครับ ที่หนึ่งก็คือ ที่นี่นะครับอยู่ ที่สวนตุงและโคมนะครับ กลางเมืองเชียงรายนะครับ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งที่อยู่นอกเมืองนะครับอันนี้จะเป็นของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับที่เขาได้จัดขึ้นพร้อมๆกันนะครับ ก็สวยงามครับผมเหมือนกันนะครับ เดินชมไปเรื่อยครับอันนี้ก็ จะเป็นนักร้องนะครับที่เขาจะมาทุกคืนนะครับ ก็จะเริ่มวันที่1วันศุกร์มกรานี่ก็ วันศุกร์1มกรานี่ครับจะมีเป็น นักร้องนะครับจะมาทุกคืนนะครับนี่ครับ ดนตรีในสวน ใครบ้าง พลพลครับ30มกราโอ้ มันเป็นเดือนเลย นี่ครับเดินชมไปเรื่อยๆครับ เพื่อนๆ โซนนั้นก็จะเป็นโซน ร้านกาแฟนะครับ โซนร้านกาแฟ นะฮะ มีแก้วกาแฟใบใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยครับ นี่ สวยงามเลยครับเพื่อนสวยงามมากนะครับ ก็เชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ถ้า มีโอกาสมาช่วงนี้ก็มาเที่ยวนะครับ เพราะว่าเชียงรายมีงาน ให้ ได้เที่ยวชมกันหลายงานเลยนะครับ สถานที่ต่างๆมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ อันนี้ทิวลิปครับ สวนตุงและโคมนะครับ อันนี้ก็ ดอกทิวลิปนะครับ นะครับ เขาก็ ตกแต่งได้สวยงาม สวยงามมากครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเวทีนะครับสำหรับการแสดงตอนกลางคืนนะครับ ที่จะมีนักร้องมาร้องตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นที่นั่งชมนะครับ ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นลานเวทีนะครับ เดินต่อครับ นี่ก็จะมีคนเขานั่งวาดรูปอยู่นะครับ ไปต่อครับ MR.DRIVER ครับกำลังพาเพื่อนๆชมบรรยากาศงานดอกไม้ งานดนตรี ในสวนนะครับ ที่สวนตุงและโคมนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ ดอกไม้เยอะเลยครับ สำหรับสาย ชมดอกไม้ชอบดอกไม้ก็ที่นี่เลยนะครับเชียงรายครับตอนนี้มี2งานด้วยกันนะครับจัด เป็นงานดอกไม้ประจำปีเลยนะครับของจังหวัดเชียงรายนะครับผม ฝั่งนี้ก็สวยฮะ โซนนี้ครับโซนนี้ก็สวย
ตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ ถ่ายพี่ ถ่าย ทั้งหมดเลยอ่ะ ไอ้แบบว่าให้เห็นกว้างๆอ่ะ เอาให้เข้า
โดยรอบเลยครับรอบๆเลยครับ สวยงามนะครับ แล้วก็จะเป็นเวทีนะครับสำหรับการร้องเพลงตอนกลางคืนนะครับ ตรงนั้นนะครับ เดินชมไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นลานให้ถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยนะครับตรงนี้ครับผม สวยงามมากนะครับสวยๆ
เร็วๆ ทันไหม นี่ทำไมมันเป็นหน้านี้ได้ล่ะ ก็กดที่กล้อง
ตุ๊กตาเด็กชาวเขาน่ารักเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ดอกไม้นะครับ ทางเข้าเป็นรูปหัวใจ เดินเข้าไปครับ ดอกอะไร กล้วยไม้ครับ อันนี้เป็นอุโมงค์กล้วยไม้นะครับ ข้างบน นี่จะดอก ครับ ก็ ขอจบคลิปนะครับ พาเที่ยวงานสวนตุงและโคมนะครับ งานดอกไม้ ที่ สวนตุงและโคมไว้เท่านี้นะครับ ก็แนะนำ เชิญชวนเพื่อนๆครับ มาได้เลยนะครับช่วงนี้ ถ้ามีโอกาสมาก็มาเที่ยวกันนะครับผม นี่ครับ ด้านนี้เป็นเวทีนะฮะเวที การแสดงคอนเสิร์ตตอนกลางคืนนะครับเขาเรียกดนตรีในสวนนะครับ โอเคครับ ก็ ขอ จบคลิปนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณครับ